วันนี้ก็นำนะครับรถมาซ่อม นะครับฝาท้ายเปิดไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังให้ช่างทำอยู่นะครับตอนนี้ สำหรับอู่ที่เรามาซ่อมนี้ก็จะเป็น อู่ค้ำนะครับ ที่สกลนคร ครับที่สกลนคร นี่ก็ให้ นะครับช่างทำอยู่นะครับตอนนี้ อันเท่าไรวะ
ห้าร้อยคนนึงแต่ไหน
ห้าร้อยกับพันเขามีให้เลือกครับ
แล้วแต่ปลาที่ไปเลือกเขาครับ
แล้วแล้วแต่เจ้าสิเลือกเอา
เจ้าจะได้อย่างดีหรืออย่าง พอใช้
ไปเลือกไปเฮ้ย
เอาเท่าไหร่อัน
อืมมันมีห้าร้อยครับ
ใช้ใช้
พัน
มาแนะนำเพื่อนนี่นี่
เอาพันหนึ่ง
อันอย่างดีเท่าไหร่อย่าง
สีดำสีดำหรือสีชุบ
พอใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวเสียไปแนะนำว่า
อืมเจ้าขายของเนาะ
อันอันนี้ แบบยังถูกเนี่ยหกร้อยใส่ให้พร้อม
อ่า
แล้วก็มีมีเป็นขาง เป็นเล็กนะนะสีชุบนะพันสองใส่ให้พร้อม
อืม
สีดำตัวเล็กหนึ่งพันหนึ่งร้อยใส่ให้พร้อม
อืม สีดำตัวเล็กหนึ่งพันหนึ่งร้อยใส่ให้พร้อม
ครับ
เอาแบบไร
อันอันไหนจะอันอะไรไม่ดู
ต้องต้องมาของถือ เอาหกร้อยละ
ตัวนี้ แบบนี้นี่หกร้อยหกร้อย หกร้อยตัวพริกอันนี้หกร้อยถ้าเป็นเล็กสีดำหนึ่งพันหนึ่งร้อยใส่ให้พร้อม
เออ อืม
ถ้าเป็นตัวชุบพันสองใส่ให้พร้อม
อืม
ตัวชุบนะพันสองบอก
ครับสีเหลื่อมเมาเมาเมา
ถามราคา
เออเอา
สีเหลื่อมคือล้อแม็กเข้านี่แหละ
เอาพันสอง
อืม
เอาตัวพันสอง
อืมโอเค นะครับเราก็มาเปลี่ยน นะครับสอบถามดูแล้วนะครับก็
เจ้าเอามาให้หรือค่อยให้ค่อยไปเอานี่
อืม
ครับผม
อืม โอ้
เบิ่งถือไปแล้วมั้ง
เอามี นี่ก็เป็นอะไรนะครับฝาท้ายรถ นะครับเปลี่ยนแล้วก็มีราคาสามราคานะครับสามราคา ตอนนี้เราก็ นะครับว่าเปลี่ยนอยู่ที่ อู่นะครับอู่ค้ำ
ขวดใหญ่เราก็เลยเอามา
จังหวัดสกลนคร
มันอยู่นั่นล่ะ
นะครับ โอ้ของใหม่ ของถอดกล้อง เท่าไรก็อันนี้
พันสองครับผม
นี่นะครับใส่ให้ด้วยพันสองนะครับราคา ราคากระบะฝาท้าย นะครับวันนี้ก็มาซ่อมรถอยู่ที่ร้านอู่คำนะครับ เปลี่ยน อ่านะครับ เขาเขาเอิ้นอย่างก็อันนี้
เปิดฝาท้าย
อันนี้ไหม แนวเปิดฝาท้าย
ครับ
นะครับที่เปิดฝาท้ายนะครับ มันเสียนะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่ อันที่เสียก็อยู่อันนี้นะครับ นี่นะครับ มาแต่กับรถนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับอันนี้ เพิ่งมาเปลี่ยน อันเท่าไรวะ
ห้าร้อยวันนึงก็ได้
ห้าร้อยกับพันเขาไม่ให้เลือกครับ
แล้วแล้วแต่ปลาที่ไปเลือกเอาครับ
แล้วแล้วแต่เจ้าสิเลือกเอาครับ
จะจะได้อย่างดีหรืออย่าง พอใช้
ไปเลือกไปเฮ้ย
เอาเท่าไหร่อัน
อืมมันมีห้าร้อยครับ
ใช่ใช่
พัน
มาแนะนำเพิ่นนี่นี่
เอาพันหนึ่ง
อันอย่างดีเท่าไหร่อย่าง
สีดำสีดำหรือสีชุบ
พอใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวสิเอาตัวนี้นำมา
อืมเจ้าขายของเนาะ
อันอันนี้ แบบยังถูกเนี่ยหกร้อยใส่ให้พร้อม
อ่า
แล้วก็มีมีเป็นขาง เป็นเล็กนะนะสีชุบนะพันสองใส่ให้พร้อม
อืม
สีดำตัวเล็กหนึ่งพันหนึ่งร้อยใส่ให้พร้อม
อืม สีดำตัวเล็กหนึ่งพันหนึ่งร้อยใส่ให้พร้อม
ครับ
เอาแบบไร
อันอันไหนสะอันเอาเอาไหลไม่ดู
ต้องต้องมาของถือ เอาหกร้อยละ
ตัวนี้ แบบนี้นี่หกร้อยหกร้อย หกร้อย
เออ
ตัวติ๊กอันนี้หกร้อยถ้าเป็นเล็กสีดำหนึ่งพันหนึ่งร้อยใส่ให้พร้อม
อืม
ถ้าเป็นตัวชุบพันสองใส่ให้พร้อม
อืม
ตัวชุบนะพันสองบอก
ครับสีเหลื่อมเมาเมาเมา
ถามราคา
เออเอา
สีเหลื่อมคือล้อแม็กเข้านี่แหละ
เอาพันสอง
อืม
เอาตัวพันสอง
อืมโอเค นี่นะครับเราก็มาเปลี่ยน นะครับสอบถามดูแล้วนะครับก็
เจ้าเอามาให้หรือค่อยให้ค่อยไปเอานี่
อืม
ครับผม
อืม โอ้
เบิ้งถือไปแล้วฮะ
เอามี นี่ก็เป็นอะไรนะครับฝาท้ายรถ นะครับเปลี่ยนแล้วก็มีราคาสามราคานะครับสามราคา ตอนนี้เราก็ นะครับว่าเปลี่ยนอยู่ที่ อู่นะครับอู่ค้ำ
ขวดใหญ่เราก็ลืมเอามา
จังหวัดสกลนคร
มันอยู่นั่นล่ะ
นะครับ โอ้ของใหม่ ของถอดกล้อง เท่าไรก็อันนี้
พันสองครับผม
นี่นะครับใส่ให้ด้วยพันสองนะครับราคา ราคากระบะฝาท้าย นะครับวันนี้ก็มาซ่อมรถอยู่ที่ร้านอู่ค้ำนะครับ เปลี่ยน อ่านะครับ เขาเขาเอิ้นอย่างก็อันนี้
เปิดฝาท้าย
อันนี้ไหม แนวเปิดฝาท้าย
ครับ
นะครับที่เปิดฝาท้ายนะครับ มันเสียนะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่ อันที่เสียก็อยู่อันนี้นะครับ นี่นะครับ มาแต่กับรถนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับอันนี้ เพิ่งมาเปลี่ยน ครับมาที่ห้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็ซื้อ หัวอาหาร สุนัข ดาวเรือง กุหลาบอยู่นะครับตอนนี้ ก็จะมีช่างดำ ก็จะมีช่างดำแล้วก็ ป้าคำใสนะครับ ช่างดำนะครับก็ เพิ่งไปตัดไหมนะครับตัดไหม ตัดลวดนะครับไม่ใช่ตัดไหมเขาเอาลวดเย็บแทนไหมนะครับ อันเท่าไรวะ
ห้าร้อยมันจะได้
ห้าร้อยกับพันเขาไม่ให้เลือกครับ
แล้วแล้วแต่ปลาที่ไปเลือกเอาครับ
แล้วแล้วแต่เจ้าที่เลือกเอา
จะจะได้อย่างดีหรืออย่าง พอใช้
ไปเลือกไปเฮ้ย
เอาเท่าไหร่อัน
อืมมันมีห้าร้อยครับ
ใช่ใช่
พัน
มาแนะนำคนนี้นี่
เอาพันหนึ่ง
อันอย่างดีเท่าไหร่อย่าง
สีดำสีดำหรือสีชุบ
พอใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวเสียไปแนะนำเรา
อืมเจ้าขายของเนาะ
อันอันนี้ แบบยังถูกเนี่ยหกร้อยใส่ให้พร้อม
อ่า
แล้วก็มีมีเป็นขาง เป็นเล็กนะนะสีชุบนะพันสองใส่ให้พร้อม
อืม
สีดำตัวเล็กหนึ่งพันหนึ่งร้อยใส่ให้พร้อม
อืม สีดำตัวเล็กหนึ่งพันหนึ่งร้อยใส่ให้พร้อม
ครับ
เอาแบบไร
อันอันไหนสะเอาเอาไหลไม่ดู
ต้องต้องมาของถือ เอาหกร้อยละ
ตัวนี้ แบบนี้นี่หกร้อยหกร้อย หกร้อย
เออ
ตัวที่กันนี่หกร้อยถ้าเป็นเล็กสีดำหนึ่งพันหนึ่งร้อยใส่ให้พร้อม
อืม
ถ้าเป็นตัวชุบพันสองใส่ให้พร้อม
อืม
ตัวรูปนะพันสองบอก
ครับสีเหลื่อมเมาเมาเมา
ถามราคา
เออเอา
สีเหลื่อมคือล้อแม็กเข้านี่แหละ
เอาพันสอง
อืม
เอาตัวพันสอง
อืม โอเค นี่นะครับ เราก็มาเปลี่ยน นะครับ สอบถามดูแล้วนะครับก็
เจ้าเอามาให้หรือค่อยให้ค่อยไปเอานี่
อืม
ครับผม
อืม โอ้
เบิ่งถือไปแล้วฮะเนาะ
เอามี อันนี้ก็เป็นอะไรนะครับ ฝาท้ายรถ นะครับ เปลี่ยนแล้วก็มีราคาสามราคานะครับสามราคา ตอนนี้เราก็ นะครับว่าเปลี่ยนอยู่ที่ อู่นะครับ อู่ค้ำ
ขวดใหญ่เราก็ลืมเอามา
จังหวัดสกลนคร
มันอยู่นั่นล่ะ
อืมนะครับ โอ้ของใหม่ ของถอดกล้อง เท่าไรก็อันนี้
พันสองครับผม
นี่นะครับใส่ให้ด้วยพันสองนะครับราคา ราคากระบะฝาท้าย นะครับวันนี้ก็มาซ่อมรถอยู่ที่ร้านอู่ค้ำนะครับ เปลี่ยน อ่านะครับ เขาเขาเอิ้นอย่างก็อันนี้
เปิดฝาท้าย
อันนี้ไหม แนวเปิดฝาท้าย
ครับ
นะครับที่เปิดฝาท้ายนะครับ มันเสียนะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่ อันที่เสียก็อยู่อันนี้นะครับ นี่นะครับ มาแต่กับรถนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับอันนี้ เพิ่งมาเปลี่ยน ครับมาที่ห้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็ซื้อ หัวอาหาร สุนัข ดาวเรือง กุหลาบอยู่นะครับตอนนี้ ก็จะมีช่างดำ ก็จะมีช่างดำแล้วก็ ป้าคำใสนะครับ ช่างดำนะครับก็ เพิ่งไปตัดไหมนะครับตัดไหม ตัดลวดนะครับไม่ใช่ตัดไหมเขาเอาลวดเย็บแทนไหมนะครับ เอามาให้มันสักวันเนี่ย ครับก็หลังจากนะครับ ไปทอดไหมมาแล้วนะครับก็ เดินทางกลับบ้าน อันนี้ก็จะเป็น หัวอาหารสุนัขนะครับมาให้ นะครับ ดาวเรืองกับกุหลาบแอะแอะแอะ โอ้โอ้โอ้ แอะแอะแอะ อันนี้ก็เป็นอาหัวอาหารนะครับของ กุหลาบกับดาวเรืองนะครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมนะครับลูกสาวที่หอนะครับ นี่นะครับ ที่หอพัก หลังจากนั้นก็เดินทางกลับ นะครับโคกน้องนานะครับก็ออกเดินทางแต่เวลานี้นะครับ วันนี้ก็ลูกสาวนะครับเรียนอยู่ปวชช่างยนต์นะครับช่างยนต์ นะครับวิทยาลัย อาชีวศึกษา สกลนครนะครับ นะครับตอนนี้ก็มาแวะเยี่ยมนะครับเอาของ ต่างๆนะครับมาฝาก แล้วก็เดินทางกลับนะครับเวลานี้นะครับ เอาพอครับเลยเด้อบัดนี้เด้อ